คลิปนี้เราจะพูดถึง Design Thinking ภาคปฏิบัติกันนะครับ ก็คือรู้เพื่อที่จะนำไปใช้นะครับ จริง Design Thinking เนี่ยในการเรียนรู้มันก็จะมีเรื่องของรากฐาน เรื่องของ mindset เรื่องของหลักการ แล้วก็เรื่องของกระบวนการนะครับ เรื่องของรากฐานเนี่ยดูคร่าวๆเนาะว่ามันเป็นกระบวนการคิดเพื่อแก้ปัญหา ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในแต่ละช่วงเวลาโดยเอาผู้ใช้เป็นที่ตั้ง อันนี้ก็คือสำคัญที่สุดนะครับ มันมีวิวัฒนาการมาจากศาสตร์การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ สู่การคิดเชิงออกแบบที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด องค์ประกอบของมันก็ประกอบไปด้วย mindset skill set แล้วก็ tool set นะครับ mindset เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่า mindset หรือทัศนคติของผู้ใช้ Design Thinking เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี mindset เหล่านี้ครับ ก็คือ เขาควรจะเป็นคนที่มีความมั่นใจที่จะสร้างสรรค์เนาะกล้าลงมือทำเรียนรู้จากความล้มเหลว มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ยอมรับความคลุมเครือนะครับ ไม่ตัดสินนะครับ คิดบวกแล้วก็ทำซ้ำ mindset คืออะไร mindset ก็คือความคิดความเชื่อทัศนคติที่สะสมในตัวเราเนี่ยครับจนมันมีผลต่อพฤติกรรมของเรานะครับ องค์ประกอบของมันก็คือกระบวนการความคิด เราคิด แล้วเราก็ทำแล้วเราก็รู้สึกนะครับ อันนี้คือ mindset ที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการ Design Thinking นะครับ หลักการของมันนะครับ คิดอย่างเป็นระบบครับ 2. มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางนะครับ เราออกแบบเพื่อแก้ปัญหาของคน คิดแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ เรียนรู้จากการทดลองนะครับทำซ้ำแล้วร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ ผ่านการสื่อสารหารือปรึกษากันนะครับ ไม่จำกัดอยู่ที่เหตุผลหรือคำตอบเดียวนะครับ มาถึงกระบวนการหรือ process ของ Design Thinking ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือ empathize ขั้นตอนที่ 2 คือ define ขั้นตอนที่ 3 ideate ขั้นตอนที่ 4 prototype ขั้นตอนสุดท้ายคือ test นะครับ ขั้นตอนแรก empathize เนี่ยก็หมายถึงว่าเราไปทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายครับจำได้ไหมครับที่เราบอกว่า Design Thinking เนี่ยคือการแก้ปัญหาโดยมีคนเป็นศูนย์กลางนะครับ เราจะแก้ปัญหาให้ใคร เราก็ควรที่จะเข้าใจเขาก่อน ก็คือไปทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ที่เราได้รับจากกลุ่มเป้าหมายมาสังเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ปัญหา แล้วก็ตีกรอบปัญหานะครับ เมื่อตีกรอบได้แล้วครับ เราก็มาคิดหาทางแก้ไขครับอ๋อเราจะแก้ปัญหานี้ แล้วเราจะแก้มันยังไงนะครับ ก็คือ ideate หาทางแก้ไขนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าเราจะแก้มันยังไง เราจะต้องใช้อะไร ในวิธีการแก้ไขนั้น เราก็สร้างแบบจำลองมันขึ้นมานะครับ หรือต้นแบบนะครับ สร้างเสร็จแล้วก็เอาไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ วิธีการที่เราจะทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็มีหลายแบบครับ shadowing ก็คือไปติดตาม ไปค้นหาความเข้าใจนะครับ ไม่ตัดสินนะครับ การค้นหาความเข้าใจนี้ก็ทำได้ อย่างแรกก็คือผ่านการสังเกตแล้วก็ role play นะครับ หรือการสัมภาษณ์ซึ่งก็เป็นวิธีที่ใช้กันเยอะนะครับ ขั้นตอนการสัมภาษณ์ก็มีอย่างนี้ครับ ก็คือแนะนำตัวก่อนบอกวัตถุประสงค์เนาะว่าเรามาทำอะไรนะครับ เริ่มต้นสัมภาษณ์นะครับ จากนั้นก็ให้ความมั่นใจแก่ผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ เปิดโอกาสให้เขาเล่าอย่างเต็มที่นะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆทำความเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดของกราฟที่เขาค่อยๆระบายหรือพูดออกมานะครับ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็จะมีเบื้องหลังเนาะ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึก เป็นสิ่งที่เราจะต้องคอยสังเกต คอยเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ถามครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจให้มากขึ้นนะครับ สุดท้าย ก็ย้ำยืนยันว่าคุณ ติดปัญหานี้ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาใช่ไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ย้อนกลับไปครับ จนกว่าเราจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ปัญหาที่ชัดเจนนะครับ เพื่ออันนี้แหละครับเป็นเรียกว่าการทำความเข้าใจ กลุ่มเป้าหมายหรือ empathize นะครับ เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับว่าพอเราเข้าใจแล้วอ่ะ เราเอาข้อมูลกลับมาครับ มาสังเคราะห์นะครับในการ empathize นะครับ ถ้าเรารู้จักเครื่องมือที่เรียกว่า SWOT analysis นะครับ เราก็สามารถนำ SWOT เนี่ยมาประกอบในการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับอ่ะผมขอกลับมาที่ define นะครับ ก็คือการตีกรอบปัญหานะครับ ให้เรา ระบุครับ persona นี้ก็คือระบุว่าเอ้ยปัญหานี้มันเกิดขึ้นกับใคร คนคนนั้นเนี่ยสมมติชื่อขึ้นมา สมมุติให้เห็นตัวตนอย่างชัดเจนเลยครับว่าเขาชื่ออะไร เขาควรจะมีประวัติ มีไลฟ์สไตล์แบบไหน มีนิสัยยังไง เขามีจุดมุ่งหมายความทะเยอทะยานอย่างไร เขามีพฤติกรรมชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไง เขามีความกลัวความท้าทาย เขามีกิจกรรมแรงจูงใจอย่างไร Persona นี่ใช้กันมากในการตลาดนะครับ อย่างเช่น เวลาเราพูดถึงรถ Mercedes-Benz กับ Volvo เนี่ยครับ หรือแม้กระทั่ง BMW เนี่ยครับสามแบรนด์เนี่ย เป็นรถในระดับเดียวกันเนาะ รถยุโรป รถหรู แต่พอพูดเนี่ยนึกออกเลยใช่ไหมครับว่า Benz เนี่ยคนขับต้องเป็นประมาณไหน Volvo คนขับเนี่ยต้องประมาณไหน BMW เนี่ยต้องประมาณไหนเห็นไหมแบรนด์มันสะท้อน Persona นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราก็มาใช้ในการออกแบบหลักสูตรหรือออกแบบการเรียนรู้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับการตีกรอบปัญหาเราก็อาจจะใช้ role object decision challenge pain point นะครับ การหา pain point นี่ในการตลาดก็ใช้กันเยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Design Thinking เนี่ยถูกใช้ในการตลาดในการออกแบบผลิตภัณฑ์นี้เยอะ แต่ว่ายังไม่เคยถูกนำมาใช้ในการ คิดนวัตกรรมทางด้านการศึกษานะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่เราสามารถระบุปัญหาได้แล้วนะครับ เราก็มา ideate ครับ เอาปัญหานั้นนะครับ มาคิดหาทางแก้ไขนะครับ ด้วยวิธีการแชร์ไอเดียครับ brainstorm ครับ เอาให้ได้เยอะที่สุดครับ เอาให้ได้หลากหลายนะครับ หลากหลายทั้งความคิด หลากหลายทั้งผู้ร่วมคิดนะครับ ก็ให้มีความสร้างสรรค์ในความคิด ไม่ต้องมีแบบแผนครับ คิดนอกกรอบไปเลยนะครับ ทุกๆไอเดียมีคุณค่าความหมายครับ ไม่ต้องตัดทิ้งครับ เพราะว่าเราระดมความคิดนะครับ เสร็จแล้วครับ เราค่อยนำเอาไอเดียเหล่านั้นมา prioritize นะครับ มาคัดเลือกไอเดียที่ดีที่สุดที่จะนำไปทดลองนะครับ การคัดเลือกก็มีอย่างนี้นะครับ คือเรียงลำดับความสำคัญก่อนครับ โดยดูจากผู้ใช้เป็นหลักนะครับ คือกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราเรียงลำดับความสำคัญ สำคัญกับใคร สำคัญกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ เลือกไอเดียที่มีความสัมพันธ์กันกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไอเดียที่มันมีความสัมพันธ์กับเขานะครับ แล้วก็ประเมินนะครับ เสร็จแล้วครับ พอเราได้ไอเดียที่มันเจ๋งๆนะครับ เรานำไอเดียนั้นมา prototype ครับ สร้างแบบจำลองครับ สร้างเป็นอะไรดีมีให้เลือกตั้งแต่เป็น mock up นะครับ เป็น role play เป็น storyboard นะครับทำให้มันง่ายๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ prototype เนี่ยมัน fail fast ก็คือเหมือนประมาณว่าคือผิดพลาดได้แต่ลุกให้เร็วครับ ล้มและลุกให้ไวนะครับ ตัว prototype ที่ดีก็ต้องมีความถูกต้องแม่นยำนะครับ แล้วก็คำนึงถึงบริบทของผู้ใช้งานด้วยนะครับ สุดท้ายพอเราได้ prototype แล้วเราก็นำไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆ นานาได้เลยนะครับ วัตถุประสงค์ของมันก็คือหาความถูกต้องครับว่ามันต้องปรับแก้อะไรไหม ตรวจสอบว่ามันเป็นตรงตามความต้องการไหมเนาะเพราะว่าเราออกแบบให้เขาใช้นะครับ ก็ต้องไปดูว่ามันตรงไหม ประเมินข้อเสนอแนะที่เราได้กลับมาประเมิน feedback นะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์ของการที่เราเอาไปเนี่ยคือเหมือนหลังจากที่เราไปเก็บข้อมูล เราอาจจะหายไปนานก็ไปสื่อสารว่าเฮ้ยเราทำจริงนะเราได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนการ test นะครับก็บอกวัตถุประสงค์และลักษณะผู้ใช้งานให้ชัดเจน คือกำหนดให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะไปทดสอบเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ใครจะเป็นคนใช้นะครับ แล้วก็ ไประดมครับรวบรวมผู้ทดสอบนะครับ ผู้ใช้กลุ่มเป้าหมายมานะครับ แล้วก็ให้เขาได้ใช้จริง ๆนะครับ เสร็จแล้วก็ รับคำแนะนำนะครับ แล้วก็เอาบทเรียนที่ได้รับเนี่ยมา ปรับแก้นะครับ ก็วนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของการนำ Design Thinking ไปใช้เชิงปฏิบัติ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยครับเราตั้งปัญหามาว่าเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะครับ มี ผู้สูงอายุเนี่ยครับที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง พอทราบข่าวว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็เกิดอาการ ซึมเศร้า เพราะว่า อาจจะเสียใจหรืออาจจะอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้ละครับ ซึ่งเราก็จะต้องเริ่มจาก empathize ครับ ก็คือ ลงไปสัมภาษณ์เก็บข้อมูลกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ เราใช้เครื่องมือ SWOT ด้วยครับ SWOT ตัว S แรก Strength จุดแข็งนะครับ ก็คือภาวะซึมเศร้าในผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ Weak ก็คือทัศนคติของผู้ป่วยเนี่ย ในแง่ลบนะครับ โอกาสก็คือทัศนคติที่ดีต่อโลกมีจุดมุ่งหมายในชีวิต ก็ ผลักดันให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคมะเร็งนะครับ Threat นะครับก็คือคนเหล่านี้อาจจะไม่มีคนดูแลใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเราเอา SWOT analysis มารวมเข้ากับ empathize นะครับในการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายในที่นี้ก็คือผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้านะครับ มาถึงต่อมาครับ หลังจากที่เราเก็บรวบรวมข้อมูล ในขั้นตอน empathize แล้วนะครับ ก็มาเข้าสู่ขั้นตอน define นะครับ ก็คือตีกรอบระบุปัญหานะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็ระบุว่า ปัญหาคือเรื่องของทัศนคติจิตใจกับสภาวะทางจิตนะครับ จาก 2 ปัญหานี้ที่เราระบุเราก็ มา ideate ครับ คือระดมไอเดียกันครับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีนะครับ เราก็ระดมความคิดเห็นกันอย่างนี้ครับ ก็คือว่าเฮ้ยเราจะคงจะต้องหาวิธีดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือต้องใช้เรื่องศาสตร์จิตวิทยาการเรียนรู้เข้ามาด้วย มันคงต้องมีวิธีการอบรมสอน ต้องมีกิจกรรมสันทนาการสอดแทรกความรู้ เพราะฉะนั้นมันก็นำมาซึ่ง prototype ครับว่าอ่ะงั้นเราลองผลิตสื่อวิดีทัศน์ไปทดลองกันดู เราลองออกแบบกระบวนการสอนไหมกับออกแบบกิจกรรมสันทนาการนะครับ แล้วเราก็นำไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ซึ่งเราจะทดสอบในวันที่กลุ่มเป้าหมายมารับยานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการนำ Design Thinking มาใช้แก้ปัญหาโรคซึมเศร้าของผู้สูงอายุในผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนครับ ในระดับนักเรียนมัธยม 3 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเลือกเรียนอะไรดีนำมาซึ่งปัญหาอันนี้ครับ ซึ่งคุณครูก็เลือกมาว่า ปัญหาคือนักเรียนเลือกสายการเรียนผิดครับอ้าว ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับ empathize ครับ กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนม.ต้น เราก็ลงไปเก็บ เราไม่ได้เก็บแค่ม.3 นะครับ เราเก็บนักเรียนม.ต้นเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวตามดูนะครับ เสร็จแล้วเราได้ข้อมูลจากนักเรียนม.ต้นแล้ว เราก็มา define problem นะครับ ค้นพบว่า นักเรียนไม่รู้ว่าตัวเองถนัดด้านไหน มันมีปัญหาของความคาดหวังจากผู้ปกครองด้วย มันมีปัญหาที่เกิดจากการเลือกสายการเรียนตามเพื่อนด้วย มันมีปัญหาการให้คำแนะนำของครูที่ยังไม่เข้าใจนักเรียนด้วย เหล่านี้คือปัญหานะครับ จากปัญหาเรานำมา brainstorm ครับ ระดมไอเดียกัน แล้วเราก็พบว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราคงต้องสร้างแบบคัดกรองไหม แต่ว่าต้องคัดกรองตั้งแต่ม.1 เลยหรือเปล่า 1 2 3 ไม่ใช่แค่ม.3 และ เราคงต้องมีกิจกรรมละลายพฤติกรรมกิจกรรมนี้เพื่อนำไปหาความถนัด เราต้องมีเกมไหมเกมจำลองความถนัดทางอาชีพเมื่อเรา ได้ไอเดียและจากการประชุมร่วมกัน เราก็มา prototype เลยครับว่า เราเลือกแบบคัดกรองแล้วกัน เราใช้แบบคัดกรอง 3 ระดับอย่างที่บอกเนี่ยครับ 1 2 3เนี่ยครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาโฟกัสที่ม.3 เพราะว่าเด็กมันมีการเปลี่ยนความสนใจตลอดเวลา เสร็จแล้วได้ prototype ซึ่งเป็นแบบคัดกรองแล้วเราก็นำไป test ทดสอบ 3 ระดับเลยนะครับ ทุกภาคการศึกษาเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการด้านทัศนคติและความชอบของกลุ่มเป้าหมาย นี่ก็เป็นการนำ Design Thinking มาใช้แก้ปัญหานักเรียนเลือกสายการเรียนผิดในระดับม.3 ครับ